สวัสดีค่ะฉันธนวัฒน์สูงเนินค่ะ อ่าเป็นเจ้าของร้านคลินิกเกษตรตำบลเสมา ตั้งอยู่ที่ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็ทีแรกก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรเลย แต่จริงๆแล้วเป็นคนชอบใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วเมื่อก่อนเนี้ยขายของอยู่ที่ระยอง พอดีร้านตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นร้านขายปุ๋ย ซึ่งเขามาอยู่ที่หลังเราอีกตอนนี้กิจการเขาแบบดีมากอะไรเนี่ยเราเราก็ เราก็เห็นว่าเขา เขาดีอ่ะทีนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเลิกจ้างออกมาแล้วก็ทำให้เรามีทุนอยู่ก้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็เลย หันกลับมาต้องกลับมาอยู่บ้านกลับโคราช มีเพื่อนอ่ะเขาเขาเขาซื้อปุ๋ยมาใส่ยาง แล้วเขาก็เอาโบรชัวร์ของปุ๋ยโฟแมนเนี่ยมาให้พี่ดูค่ะ ก็เลยลองติดต่ออ่าบริษัทได้คุยประสานงานรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปุ๋ยโฟแมนเนี่ยก็จะมีปุ๋ยทั้งอินทรีย์ อินทรีย์เคมี ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่พี่ต้องการอยู่แล้วอะค่ะ พี่เปิดร้านมาได้ประมาณ หก เดือนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกรานะคะ ก็ช่วงต้นๆก็ประมาณสักประมาณเดือนมีนาเนี่ยก็มีเกษตรกรรายหนึ่งเขาเอาปุ๋ยพี่น่ะไปรองพื้นอ่าช่วงช่วงต้นปีเลยคือเอาไปใส่ข้าวเอาไปเขาเรียกอะไรตีเทือกนะคะก็ก็ได้ผลผลิตดีต้นต้นเขียวแข็งแรงดีค่ะแล้วก็พวกที่เอาไปใส่ใส่มันเนี่ย มันก็ใบมันก็จะเขียวเข้มและอีกอย่างหนึ่งมันจะมีปุ๋ยรองพื้นอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นปุ๋ยแคลแม็กนะคะ ใส่แล้วเนี่ยต้นมันจะแข็งแรงอ่ะแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้ตัวนี้แคลแม็กใช่ค่ะเดือนนี้นะคะสาม สามครั้งแล้วเนี่ยลงแทบแทบจะเป็นแคลแม็กแทบทั้งหมดเลย <laughs> พืชไร่ค่ะส่วนใหญ่นะคะพืชไร่ก็เป็นข้าวโพด เป็นอ้อยแล้วก็เป็นมันสำปะหลัง แล้วก็ข้าวเนี่ยก็จะตามฤดูกาลช่วงนี้ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่มาเปิดใหม่ๆก็จะมีข้าวนาปังให้ให้ให้ ให้ลองได้ใช้ดู ค่ะ คือปุ๋ยเนี่ย ของของของโฟร์แมนเนี่ยก็คือเขาจะมีปุ๋ยอ่ะให้ใส่ทุกช่วงของพืชอะค่ะมันก็เลยทำให้มันมันครบอย่างศูนย์อย่างศูนย์ศูนย์สามสามอย่างเงี้ยก็ไปใส่ตอนช่วงท้ายไม่ว่าจะเป็นมันหรือข้าวอย่างเงี้ยค่ะก็ไปใส่แล้วก็ อย่างข้าวก็เม็ดเมล็ดเต็มดีอะค่ะ จริงๆพี่เป็นคนอยู่ในเขตอุตสาหกรรมที่มีแต่เคมีอะพี่ ลองศึกษาดูแล้วอะไม่มีปุ๋ยแบรนด์อื่นที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะคือหลักๆคือปุ๋ยโฟร์แมนมีปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนแดงตัวเนี้ยค่ะ ค่ะเป็นจุดประกายให้พี่ลองลองเอามาใช้แต่ลองเอามาใช้จริงๆแล้วเนี่ยลองได้ ได้ทำการค้าขายเขาแล้วเนี่ย มันก็คือเขามีครบทุกอย่างนะคะจริงๆแล้วจุดประกายคือปุ๋ยอินทรีย์ ใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันจะปลอดภัยกันกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ให้โทษอะไรถึงจะเป็นปุ๋ยเคมี อย่างปุ๋ยรองพื้นตัวนี้นะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ อ่าเขาส่วนมากเขาใช้กันที่รองพื้นสมัยก่อนที่เขาใช้คือ อ่าจะเป็น สิบหกแปดแปด อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันช่วง เหมือนจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ ซึ่งปุ๋ยอะราคาขึ้นสูงมาก ซื้อ สิบหกแปดแปด ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่หนึ่งกระสอบเนี่ย จะได้แคลแม็กไปรองพื้นอะ สองถึงสาม กระสอบได้เลยนะ ราคานะคะ มันแตกต่างกันสองเท่าอย่างเงี้ยค่ะ พี่ว่า ก็ดีนะคะ วันที่พี่เปิดร้านวันแรกก็มีทีมส่งเสริมมาช่วย มาช่วยพี่เนาะ แล้วก็ทุกๆเดือนน่ะ เขาก็จะมีทีมงานมาให้มาดูแล มาให้คำอธิบายมาอะไรให้ บางทีก็ไปเจอเกษตรกร ไปหาเกษตรกรถึงบ้าน ก็มืดค่ำยังไงทีมงานก็ไป ไปกับพี่หมดเลยอะค่ะ ก็ ก็ดีอะ พี่ว่า เราก็เกิดความมั่นใจอะค่ะ อุ่นใจขึ้น เพราะพี่ทำเกษตร พี่มาขายปุ๋ยเนี่ย พี่เริ่มต้นจากศูนย์ พี่ไม่รู้จักว่าคำว่าเกษตรกรทำก็ไม่เป็น ใช้ปุ๋ยก็ไม่เป็น ก็เลยแต่ว่าทีมงานน่ะไม่ทิ้งพี่ พี่ทำให้เราเกิดความมั่นใจค่ะ แล้วก็เนี่ยขายได้มา อย่างเงี้ยแหละค่ะ มันไม่ ไม่ ไม่มีอะไรแบบยากอะค่ะ <chuckles> แต่พี่ก็มีความ แค่มีความมั่นใจว่าในปุ๋ยเขาเวลาเราเห็นผลจริงๆแล้ว อย่างพวก สี่สี่สามสาม ตัวเนี้ย ใช้แล้ว แล้ว แล้วน้ำหนักดีขึ้น มันหัวใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้แล้วได้ ได้ผลจริงนะคะ เรายิ่งขายเราก็ยิ่งขยายกิจการเราไปได้เรื่อยๆนะ <laughs> พี่หลังจากระยะเวลาหกเดือนมาเนี่ย พี่ลงปุ๋ยเนี่ย ร้อย ร้อยกว่าตันแล้วนะคะ แต่พี่คิดว่าในเกษตรกรในมือของพี่เนี่ย มีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าไร่แล้ว ตอนนี้พี่อยาก อ่า อีกสัก ปลายปลายปีเนี่ย พี่คิดว่าในเกษตรกรในมือพี่เนี่ยจะต้องมีถึง ห้าพัน แต่ถ้ามันเราโชคดีแล้วก็อาจจะมีถึงหมื่นไร่ <laughs> อ่าอยากฝากถึงเจ้า อ่า คนที่จะคิดจะลงทุนหรือทำกิจการนะคะ อยากให้ใช้ให้ลองขายปุ๋ยโฟร์แมน มั่นใจในปุ๋ยโฟร์แมน ยิ่งขายยิ่งขยายลูกค้าติดใจค่ะ